ความรู้สึกส่วนตัวก็ไม่อยากไปอยู่แล้วนี่เกิดจริงๆแล้วเพราะเราเราเราเกิดที่นี่แล้วก็อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิด มันก็เหมือนกับเราสูญเสียอะไรไปบางอย่างสูญเสียก็คือวิถีชีวิตของคนในชุมชนป้อมมหากาฬที่ที่ที่อยู่ร่วมกันมาสี่ห้าสิบปีเป็นร้อยปีถึงพี่จะอายุห้าสิบสามปีก็ วิถีห้าสิบสามปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันเสียไปเสียวัฒนธรรมชุมชนเสีย เสียความความเป็นคน คนชุมชนดีกว่าอย่าบอกว่าคนโบราณบ้านไม้โบราณดีกว่าเป็นคนชุมชนป้อมมหากาฬมันเสียไปเนี่ยก็ตอนนี้ก็จะไปอาศัยเขาอยู่นะ ที่ชุมชนกัลยาณมิตร กัลยากัลยากัลยาณมิตรตรงตลาดเขมาตรงวัดไส้ทองโค้งๆนั้นใต้ทางด่วน เราเช่ากันอยู่เราก็กะว่า ไปอยู่ชั่วคราว แล้วเราก็จะดูเลงว่าจะหาซื้อที่ดินใหม่ไปสร้างชุมชนใหม่ ไปสร้างคนป้อมมหากาฬใหม่แถวพุทธมณฑลสายสอง แต่เดี๋ยวนี้ไปดูอยู่ไปดูที่ดินมันก็แพงถามว่ามีตังค์ไปซื้อเหรอกทมเอาใหม่ที่เหลือชนะตรงเนี้ยมีตังค์ถึงสามล้านไหมบอกไม่มีครับ มีประมาณสักแสนกว่าออมทรัพย์ที่เราออมมา เราอาจจะเอาแสนกว่าเนี่ยไปหาแหล่งทุนหรืออะไรก็แล้วแต่ จะดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าจริงๆเราก็ไม่มีทุนขนาดนั้นเยอะสามล้านนะครับให้พี่น้องคนที่จะพัฒนาเมืองคนที่อะไรเนี่ย ก็ลองดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันเป็นแบบเนี้ยชุมชนที่มันอยู่ในที่ดินรัฐ ในที่ดินบุกรุกเขาอยากจะอยู่ตรงนี้และอาชีพเขาอยู่ตรงเนี้ยเรามาคุยกันได้ไหมในการปรับปรุงในการพูดคุย อยากให้เป็นอย่างนั้น ให้ที่นี่เป็นแค่ไม่ใช่บทเรียนนะ เป็นแหล่งเรียนรู้เชิงที่เป็นแบบเนี้ย
ป้าขายของอยู่ที่นี่ ถ้าไปแล้วก็ไม่มีรายได้อะไร อย่างลูกหลานเรียนหนังสืออยู่ตรงนี้ ถ้าย้ายไปที่นู่น ค่าใช้จ่ายก็ต้องเสียเยอะ ลูกก็ทำงานก็ต้องเสียค่าใช้จ่าย มีไม่มีรายได้แต่เสียค่าใช้จ่ายเยอะเลย เราก็อธิบายเขาให้เขาฟังนะ เขาก็ไม่ฟัง
แน่นอนค่ะว่าณเวลานี้มันต้องบอกว่ามันสุดมือ มันเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ ที่ยากลำบากมากสำหรับคนในชุมชน แม้ณวันนี้เนี่ยชุมชนอาจจะไม่ได้คงอยู่ในฐานะพื้นที่ชุมชนที่คุณอาจสามารถแวะเวียนเข้ามาหาได้ แต่เราจะยังอยู่นะคะ เราจะยังเคลื่อนไหวอยู่เพื่อจะบอกว่าสิ่งที่เราพยายามจะพูดนั้น คือการพยายามพูดถึงอำนาจและก็พลังของคนเล็กคนน้อย ที่สามารถลุกขึ้นมามีส่วนร่วมกับการพัฒนาเมืองแห่งนี้
ป้อมทำแล้วทุกอย่าง ไม่ว่าจะเรียกร้องให้เห็นถึงสิทธิความเป็นมนุษย์ของเราทำไมอ่ะ พม่าลาว เขาหนีมา มาพึ่งใบบุญของของของประเทศไทยอ่ะทำไมยังช่วยเลย และนี่พี่อ่ะเป็นคนไทยมีบ้านแต่กำลังทำให้เราเป็นคนไร้บ้าน
ครับลูกทัวร์ส่วนใหญ่ที่มาถึงค่อนข้างจะ
เริ่มต้นจากการสำรวจแล้ว
ตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ออกสำมะโนครัว
ตอนที่เราเขาฟังว่า
เพื่อมอบเป็นทะเบียนบ้าน
ระบบการจัดการ กับกับกับพื้นที่ในในกรุงเทพเนี่ย
ให้กับบ้านของท่านนี้
มัน
บ้านของท่านบ้านเลขที่หนึ่ง
มันมันล้มเหลวเขาเขามองต่างมุมอย่างสิ้นเชิงเขามองไม่เห็นว่าอะไรคือการพัฒนาอย่างยั่งยืนอะไรอะไรสมควรที่จะรื้อทำไมแต่ว่าอะไรคือสมควรที่จะเก็บไว้แล้วมันจะอยู่อย่างยั่งยืน ทุกเมืองทุกประเทศย่อมมีการพัฒนาแต่ว่า ทุกๆเมืองควรจะรู้จักว่าอะไรคือสมดุลภายในเมืองนั้น อะไรควรรักษาไว้อะไรควรที่จะเปลี่ยนเพื่อที่จะพัฒนาต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่สิ่งที่เป็นรากเหง้าของชุมชน